ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີກັນໃນຊ່ວງເຊົ້າໆ. ຕອນນີ້ບ່າວອາທິດກໍຍັງຢູ່ປ່າຢູ່ເດ້. ລຸກຂຶ້ນມາກໍ ໂອ້ ບັນຍາກາດດີຂະໜາດເລີຍ ໄດ້ຍິນສຽງນົກຮ້ອງແຊວໆ. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າຢູ່ປ່າ. ລຸກມາກໍບໍ່ເຫັນບ່າວໄກ່ແລ້ວ ເບິ່ງຊົງຄືຊິໄປແລ້ວ ຈັກໄປທາງໃດ. ມີຄວັນໄຟຢູ່ລຸ່ມ ເບິ່ງຢູ່ເປັນຈັ່ງໃດ. ໂອ້ ເຮັດຫຍັງອັນນີ້ ມາອູດມາເຜົາອີຫຍັງອັນນີ້?
ມາດັງຢູ່ລຸ່ມ
ແລ
ດຽວເພື່ອເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເດ້ ເຂັ້ມແຄມນ້ຳ.
ເອົາເຂັ້ມແຄມນ້ຳເລີຍບໍ່?
ເອົາເຂັ້ມແຄມນ້ຳເລີຍ.
ອໍ ມອງເຮົາເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ໝານຢູ່ບໍ່ເດ້? ເບັດ ໃສ່ເບັດຫຼັງ ເອົ້າ ຕິງ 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 ເບັດຫຼັງນີ້ຕິງ. ບ່າວໄກ່ໄດ້ໃສ່ນີ້ ໂອ້ ໜັກແທ້ນີ້ ປາຫຍັງນີ້? ໂອ້ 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 ປາດຸກ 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 ປາໂຕ ປາ ກະໂດດອີ່ຫຼີອັນນີ້ ຈົມລົງນ້ຳພຸ້ນ ໂຕໃຫຍ່ເລີຍປາດຸກນີ້ ປາໂຕ. <laughs> ຍ່າງມາວ່າຊິມາຈອບເບິ່ງມອງ ມາແນມເບິ່ງເບັດນີ້ບໍ່ເຫັນ. ອັນເດ້ມອງເຮົາຢູ່ຫັ້ນ <sighs> ຈົບເຈືອ ງາ ອັນນີ້ຕີງນີ້ດັງອູດໆ ແລ້ວມາຈອບເບິ່ງ ແລ້ວມາເບິ່ງ ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີອັນນີ້. ກໍໃສ່ເດ້ ກໍແໜ້ນຢູ່ເນາະ ກໍແໜ້ນຢູ່ ກໍແໜ້ນຢູ່. ປາໃນຖ້ຳນີ້ກ່ອນ ລົງນີ້ກ່ອນ ເພາະວ່າຖ້ຳນີ້ມັນບໍ່ສອດໄປທາງໃດເດ້. ປາໃນນີ້ກ່ອນ. ອໍ ປາດຸກມີແຕ່ໄຊອຸ້ຍເລີຍ ໄຊໃຫຍ່ເລີຍ. ອີກສອງໂຕກໍຢູ່ເທິງພຸ້ນ ເຮົາຂົ້ວໄວ້ເລີຍສອງໂຕ. ດຽວບາດແລະຊິພາກັນໄປເບິ່ງປາທີ່ເຮົາໄດ້ເມື່ອຄືນນີ້ ສອງໂຕ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆໄດ໋. ນີ້ແຫຼະ ລະດັບນີ້ແຫຼະ.
บัดนี้ก็สิเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ สิลงไป ยามเบ็ดยามมองก่อนบัดนี้ เพราะว่าสุดนี้มันยังบ่ทันได้เปียกเด้ก็บ่อยากให้มันเปียก เพราะว่าตัวใดเปียกแล้วก็สิให้มันเปียกไปเลย บัดเมื่อมันจะง่าย ถืออยู่บ่หลัง น้ำคือติงอยู่ บ่แม่น คือสิเป็นหลอนแต่ หัวแรงเขาว่า ดึกๆยังบ่หลอนมีโอกาสถือ เพราะว่าป้าในแถวนี่หั่นยามแลงก็บ่ค่อยจะถือ แต่ตอนดึกๆป้านี่ฮะ ในแถวห้วยนี่เฮาจื้อแหละเฮาฮู้แหละมวย มาใส่บาดหนาพอสิได้ใส่ตอนดึกๆเบิ่งเบ็ดเบาไก่เบิ่ง เบาไก่บ่ได้มายาบเด้ เบาไก่เพิ่นป้าให้ เฮามายามผู้เดียว ป้าให้แต่บ่าวอาทิตย์มายามผู้เดียว บ่ถึก เบาไก่เพิ่น สิอยู่บ่อนพักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หุงข้าวเฮ็ดกินนะเฮาก็มาหาเลาะยามเบ็ดยามมอง เป็นอะไร ถืออยู่บ่ โอ้เข่งแท้ บ่เป็นตาถือเข่งๆนั่น บ่ถืออีหลี บ่ถือ หลังนี่เด้ หลังนี่ก็ บ่ถือโอ้ในช่วงเช้าบ่ค่อยถือเลย เหยื่อหอยมาเบิ่งมาลุ้นกันเป็นจังไดมิดบ่หรือจังได เหยื่อหอย คือเก่า ยังมีหอยคือเก่าอยู่นี่ บ่ถือยังเลย บ่คือเหยื่อใส่เดือนเนาะเหยื่อใส่เดือนถือดี บ่ถือกระหลอนเหยื่อใส่เดือน <laughs> บ่ถึกแล้วจ้อย ถ้ำนี่คักอีหลี เป็นบ่อนนอนได้เลยเด้ถ้ำนี่ หลบฝนหลบหยังสบายเลยนะนี่ โอ้ คักเลยแทน มีคนมาอยู่อยู่เลยได้เบิ่งทรง จะมาหาอยู่หากินนะ พักมาเซาอยู่ถ้ำนี่ หน่อไม้ก็ยาวเบิดแหละ หน่อไม้ไร่เหี่ยวเบิดแหละ คักอีหลี บรรยากาศ ถืกกับหม่องพักเฮาเลย บัดนี้ก็สิลงมากู้เอามองก่อนบัดนี้ อุ้ยหนาว อุ้ยเย็นเด้ อุ้ยเย็นเลย ยามอีกรอบหนึ่ง บัดนี้ยาม บัดนี้กู้ได้บัดนี้ บ่ยามซื่อๆ ได้นี่ โอ้ โอ้ บ่ถืกเลย ฮ้าย คือว่าแนวนี้ บ่ถืกหยังเลย มิดเลยได้ บ่ถืกเลย โอ้ บ่ถืกจักโตเลย มองด่างนี่ ปลอดภัยหายห่วง บ่ถืกเลย ย่างมานี่ ว้าแวะมาหาบ่ไก่ก่อนเป็นจะได้บ่ไก่
ได้เรียบร้อยได้
แล้วหรือบ่
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้
โอ้แซ่บขนาดเลย
ป้าตัวอยากนี่ครับบ่อยากไปกู้หม้องซะได้เนี่ยนี่ฮะ
มาดับ
เออ หุงข้าวบ่นี่
โอ้ย
ตัวไวอีหลีเนาะเจ้าเฮ็ดเนาะ
แจ่มขนาด ไว้แป๊บเดียว
ป้า
เตาเดียวใส่ช่องหม้อเลย
เอาสองหม้อเลย
<laughs> ไว้ขนาดนี้มา
คักๆๆแม่นมองอีกด้านเดียว
มาเนี่ยยังเหลือแต่มอง ยังสองดัง สองดัง
บ่
ดังหนึ่งนั่นเด้
กันด้านหนึ่งไปกู้มาเลยดิ
เออ
อยู่นี่แหละมองใกล้ๆแหละ บ่ได้ใกล้ดอก เพราะว่าเขาไปกู้ด่างอยู่เทิงมาเลยเด้ เหลือแต่ด่างอยู่ไกลๆ ถอดเกิบก็มึนๆ โอ้ ไปจะได้ เบิ่งอยู่ โอ้ถืออยู่ได้ ยกขึ้นปุ๊บก็เจอปรับเลย โอ้โอ้เย็นเย็น โอ้เจอละ เอาตัวหนึ่ง มองด่างนี่ยังไข่อยู่ยังมีดีดมียังอยู่ เอาตัวก่อนที่บดดีดเลย ด่างก่อน โอ้ยันตัวเดียวแหละ โอ้
เออเป็นดังเดียวกันบ่นะฮะ
ด่างเดียวกัน
เอออันนี้ว่าแต่
โคตรจริงออกคือ ก็เลยว่าอันนั้นคือ
สองดังกันดอก
ด่างเดียว บุถึงได้ จะได้เลยเนาะ โคตรจีเนาะ ถึงปลาตัวเดียวบ่
โอ้ยบ่ถึงเลย
บุถึงบุถึง ขาดไปเลย เย็นได้บ่ไก่มาแม่มาเล่นน้ำกันนี่
เออไปยังสิอาบน้ำอยู่ได้นี่
เสียบ่
อาบได้นี่
เอ้าถึงแล้วนี่ฮะ นี่ มีสองตัวได้ได้เด้พูละโต จีแล้วพูละโตนี่
จำ
ได้ปลาสองโตมองดาน
แล้ว
เห็นบ่ไก่เพิ่นจัดการ <laughs> เด็ดหัวเลย นี่ มองด่างเฮา น้ำมันอยากไหลนะน้ำมันไหลแห้งๆแน่มันเลยบ่ถือมองปิวเลย ก็บ่เป็นหยัง เมื่อคืนนี่ก็หลายโตอยู่เด้พอได้กินอยู่ เก็บมองไว้บัดนี้ มาตัว เบาไก่เพิ่นเกี่ยมพร้อมเลย
จำแล้วนะ
อ๋ออิหยังอ่ะนะ ปลาเขาใหม่ แล้ว
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง พอดีแซ่บ
<laughs> พอดีแซ่บเนาะ
ใครแต่ว่าปงท่าน
โอ้
กันแม่นยางไปทางอื่นนะกลับมา
เบิดหมอ
เบิดบ่อเลย
<laughs> โอ้ปลากับพุละโตปลาก็ได้ จีกิน นี่แกงปลาเฮา โอ้บ่ไก่เพิ่นเฮ็ด อ๋อปลาดุกกับปลาเชื่อม นะเมนูเฮาก็มี แกงปลาดุก กับอันนี้แหละ ข้าวเจ้าโอ้แซ่บๆเอาก่อนเลยนะนี่
เตรียมมาเอาเลยเอาเลย
โอ้ ตัว
โอ้เนาะ
บรรยากาศ โอ้นกกับมองใส่หูคักๆนี่ โอ้ยอยู่เทิงหู ทุกคนมากินข้าวนำกันบัดนี้ เอาก่อนได้นี่ก่อนเลยก็ได้ สุดยอด
นะแจม
คักๆมันเนาะ
บ้ายำเนี่ย
นี่แหละเพิ่นยังฮ้องว่าข้าวไหม้ปลามัน
แม่นเนาะ
โอ้ฤดูเดือน11 12นี่ คักแต่เลยโอ้น้ำมัน
แม่น
มันยังเยอะเลย จนแดง <laughs>
โอ้เงาขนาดบดุกเนาะ
โอ้ ปลาดุกแก่เลย เรื่องเหือเลยแหละ
แม่น
มาถ้าเขาบ่พอกะเด้ผัดเขาเย็นเท่านี้อย่างเลย
โอ้ยอิ่มแล้วอิ่ม
เขาซื้อไว้มาบ่ครบ เขาก็เลยบ่ได้กินข้าวหมอเลยบ่ว่ากันเนาะ เพราะว่า
หากินอยู่บ้านมาได้นะ
กินอยู่บ้านบ่ได้ อันนี้อยู่ป่าเด้เขาบ่มีว่าซั่นซะ เนาะ บรรยากาศได้เนาะ
เมื่อคืนเนี่ย หลับกันเลย
โอ้
หนาวดึกๆผัดแล้วอ่ะ
โอ้ยยามหนาวได้นี่ ฟ้าวเขาจูนยามหนาวแล้ว
ต้นฤดูหนาวเนาะ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เก็บเครื่องก่อน เก็บเครื่อง เมี้ยนเครื่อง ล้างถ้วย ล้างบ่วง หม้อ แล้วก็สิไปเก็บมุ้งเก็บม่าน เก็บที่อยู่ที่นอน แล้วก็สิกลับแล้วบัดนี้ เอา นี่ แอบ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  สิเมือบ้านโตนี้ พอได้อยู่ได้กิน พอได้เหลือเมือบ้านอยู่ สองโต ปลาดุกต้องได้หักเงี่ยงเด้ ก่อนสิปลด ซั่นบ่ได้ อันตราย เงี่ยงปลาดุกอันตราย มีพิษ ถ้าได้ปักแล้ว โอ้ย จนไข้ บัดนี้ก็เก็บเครื่องเก็บหยังแล้ว แล้วเบิดแล้ว ก็สิพากันออกเดินทางกลับ ส่วนบ่าวไก่ลาวก็ขึ้นไปก่อนแหละ เก็บเครื่องแล้ว ลาวก็เอารถลาวขึ้นไปก่อน ไปเทิง ไปถ่าอยู่เทิง บ่าวอาทิตย์ก็หากะเก็บแล้วนี่ อันนี้เบ็ดกับมอง อันนี้ปลาดุกสิเอาเมือบ้าน ได้ปลาดุกสองโต แล้วก็เครื่องเฮา ผ้าบัดบ่าวไก่ก็เอาขึ้นไปแล้ว เอามาพ้อกันใหม่วิดีโอต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ บ่าวอาทิตย์จะขอฝากเด้อ จะใดก็ฝาก FC ฝากท่านผู้ชม ก็บ่อยากให้ข้ามโฆษณาแหละ จะใดก็รายได้ภาคส่วนหนึ่งของเฮาก็มาส่วน มานำโฆษณา ถ้าว่าท่านข้ามเฮาก็จะอดนะ ท่านบ่ข้ามเฮาก็เป็นกำลังใจให้เฮาว่าซั่นซะ ให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้บ่าวอาทิตย์ก็สบายดี